ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมวันนี้พระอาจารย์ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ไปช่วยเหลือญาติโยมอยู่ที่ภาคเหนือก็มีอยู่2จังหวัดหนึ่งก็เป็นจังหวัดน่านจังหวัดน่านนี่พระอาจารย์ได้ลงพื้นที่ไป2ตำบลเอาข้าวของไปบริจาคให้ช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ที่2ตำบลก็เป็นภาพบรรยากาศที่ญาติโยมกำลังฟื้นฟู บ้านเรือนที่เสียหายไปหลังจากที่น้ำลดลงแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ชาวบ้านร่วมด้วยช่วยกันหน่วยราชการมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำความสะอาดพื้นถนนทำความสะอาดบ้านเรือนที่เสียหายไปอาจารย์ไปเห็นแล้วสงสารก็เลยนำข้าวของข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องไปบริจาคไปช่วยเหลือให้หน่วยนำทีมงานเอาไปบริจาคแต่ละหมู่บ้านลงพื้นที่ไปดูโอ้ยมีทั้งผู้คงพิการไม่รู้ว่าน้ำท่วมมาแล้วก็โอ้น่าจะลำบากมากโยมแต่ก็ไม่เป็นไรเนื่องด้วยว่าเรามีกำลังแค่นี้เราก็ช่วยเหลือแค่นี้ให้มีอะไรก็สามารถไปช่วยเหลือได้นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ญาติโยมญาติธรรมได้เดินทางมารับข้าวของและร่วมด้วยช่วยกันทำความสะอาดพระจุดที่2จุดที่3ก็คืออยู่ที่จังหวัดแพร่พระอาจารย์ได้เดินทางไปที่จังหวัดแพร่อำเภอวังสินก็หนักเหมือนกันตอนนี้น้ำยังท่วมมิดหลังคาอยู่เลยเมื่อคืนก็ไลฟ์สดไปดู ลงพื้นที่นั่งเรือไปดูญาติโยมญาติธรรมเป็นกำลังใจให้ทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทางวัดทางวาทางญาติโยมด้วยเนื่องด้วยว่าภัยกับผลกระทบจากน้ำป่าผลกระทบจากน้ำที่มันท่วมไม่มีใครอยากให้เกิดเมื่อมันเกิดมันแล้วเราก็ต้องเตรียมมือรับมันดังนั้นพระอาจารย์ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ศรัทธาญาติโยมชาวจังหวัดน่านและจังหวัดแพร่ผ่านวิกฤตนี้ไปโดยเร็วและเป็นกำลังใจให้สู้ผ่านพ้นไปให้มีคุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาอยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสาธุ